ดีไซน์สุดทางไม่เหมือนใคร แล้วไปให้สุดกับ New Scoopy B Iconic
ทีนี้มาดูคนนี้ครับ ก๊องส์ธัชกรบัวศรี ก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับจาก Honda Team Asia ที่ก็มี Press Release ส่งออกมานะครับว่า เขาจะได้รับสิทธิ์ไวลด์การ์ดลงแข่งขันใน Moto3 World Championship เป็นครั้งแรกนะครับ ในสนามนี้ก็คือที่ซักเซนริงนะครับ ฮิโรชิ อาโอยาม่าออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าตัวของก๊องเองเนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ ทำงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องครับ ทางทีมเฝ้ารอแล้วก็ จับตาดู ข้อมูลของก๊องส์ธัชกรบัวศรีนะครับรวมไปถึงจับตาดูทิศทางแล้วก็ลีลาแล้วก็พัฒนาการของตัวก๊องมาอย่างต่อเนื่อง จนท้ายที่สุดครับก็ มอบโอกาสนี้ให้กับก๊องส์ธัชกรนะครับ อาโอยาม่าก็ ถือว่าเป็น key man คนสำคัญนะครับเป็นผู้จัดการทีมของ Honda Team Asia เป็นคนที่ ควบคุมแทบจะทุกอย่าง ภายในทีม ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันนะครับทั้งในรุ่น Moto2 และก็ Moto3 นี่คือโฉมหน้าของฮิโรชิ อาโอยาม่าครับ บทสัมภาษณ์ของอาโอยาม่านะครับเดี๋ยวผมจะ ถอดให้ฟังแบบ คำต่อคำไปเลย คือฮิโรชิ อาโอยาม่าเองนะครับ ก็เป็นคนที่ เอาง่ายๆครับดูแลทุกอย่างของทีมนี่แหละเขาก็ประกาศนะครับบอกว่าเรายินดีที่จะประกาศว่า ธัชกรบัวศรีจะลงทำการแข่งขันร่วมกับเราในสุดสัปดาห์หน้าก็คือการแข่งขันสนามนี้แหละ ที่ซักเซนริงในฐานะนักบิดไวลด์การ์ด ซึ่งในเวลานี้เขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถจากการแข่งขัน ในรายการ Junior GP World Championship นอกจากนั้นครับ Honda Team Asia ก็ได้เฝ้าติดตามดูพัฒนาการของธัชกรมาตลอดตั้งแต่ Asia Talent และ MotoGP Rookie Cup ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ ตัวของธัชกรจะได้พิสูจน์ตัวเองกับการแข่งขันใน World Grand Prix หรือว่าชิงแชมป์โลก Honda Team Asia ครับเชื่อว่าเขามีประสบการณ์แล้วก็เชื่อว่ามีศักยภาพ และคุ้นเคยกับสนามนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าแข่งใน Junior GP มา 3-4 ปีแล้วนะครับ ก้าวต่อไปนี้จะเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่และเป็นประสบการณ์ที่ดี ของธัชกรอย่างแน่นอนนั่นคือที่ฮิโรชิ อาโอยาม่าได้พูดไว้นะครับทีนี้มาดูในฝั่งของไทยฮอนด้าบ้าง ไทย ฮอนด้า นะครับ ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็ชัดเจนมากๆว่าวางแผนที่จะส่งก๊องส์-ธัชกรบัวศรีลงแข่งขันด้วยสิทธิ์ไวลด์การ์ดใน Moto3 World Championship 4 สนามในฤดูกาล 2023 ภายใต้รถแข่ง Honda NSF 250 RW ก็คือรถแข่งที่นักแข่งที่ใช้รถ Honda ใน Moto3 นะครับ ยกตัวอย่างอย่างทีมดังๆนะครับ อย่าง Leopard Racing เนี่ย เจาเม่มาเซีย ก่อนหน้านี้ที่แข่งอยู่ Leopard Racing ก็จะมีเดนิสฟอกเจียนะครับ มีทัตสุกิซูซูกิ รวมไปถึงนักแข่งในทีม Honda ทีมเอเชียที่ปัจจุบันนะครับ แข่งอยู่ก็จะมีไทโยฟูรุซาโตะ แล้วก็ตัวของเซอร์โจมาริโออาจีนะครับ นั่นคือรถแข่งที่สเปคเดียวกัน เยอรมันกลางปีจะเป็นสนามแรกที่ก๊องส์-ธัชกรบัวศรีนั้นลงแข่งขันนะครับ เบอร์จะแตกต่างจาก Junior GP นะ ก๊องจะใช้รถแข่งหมายเลข 33 ในสังกัด Honda ทีมเอเชียเป้าหมายคือติดท็อป 15 แล้วก็คว้าแต้มให้ได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากสำหรับนักแข่งหน้าใหม่ ที่ไม่ได้ลงแข่งประจำในรายการนี้นะครับ คือหลายท่านนะครับ ถามกันเข้ามาว่าแล้วก๊องส์-ธัชกรบัวศรีเนี่ยมีโอกาสจะได้แข่ง Moto3 เต็มตัวในฤดูกาลหน้าไหม มันเกี่ยวกับโควต้าไหมว่าจะต้องมีแค่นักแข่งไทยเพียงคนเดียวใน World Grand Prix เมื่อได้สิทธิ์โควต้านักแข่งไทยใน Moto2 แล้ว Moto3 จะมีอีกไม่ได้ จะต้องให้ชาติอื่นบ้างนะครับ ญี่ปุ่นยังไงเขาก็ต้องได้ซีทหรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับ พื้นที่ว่างตรงนั้นอาจจะต้องเป็นของมาเลเซีย หรือของอินโดนีเซียไปนะครับ แต่คุณจุฑามาศอินปินกานันครับ พี่จุ เป็นแม่ทัพหญิงด้านมอเตอร์สปอร์ตของไทยฮอนด้านะครับ ในจอภาพนะครับ ที่สีผมเฟี้ยวๆนะครับ ก็พี่จุเองก็บอกนะครับว่า แอดมินแพลไปถามนะครับ พี่จุก็บอกว่าจริงๆแล้ว Honda ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสสำหรับนักแข่งคนใดคนหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นชาติเดียวกัน ไม่มีโควต้าในการล็อกไว้นะครับ Honda ทีมเอเชียเป็นโครงการที่ต้องการผลักดันให้นักแข่งจากเอเชียเนี่ยขึ้นไปสร้างผลงานในการแข่งขันระดับโลกใน World Grand Prix ให้ได้ ดังนั้นมันเหมือนเป็นปลายทางของ Asia Talent โครงการ Asia Talent นะครับ ก๊องก็อยู่ในนั้น แล้วก็สร้างผลงานที่โดดเด่นใน Asia Talent แล้วก็ทั้งใน Red Bull MotoGP Rookie Cup รวมไปถึง Junior GP ก็ถึงเวลาที่จะได้ลองพิสูจน์ตัวเอง พี่จุนะครับบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ก๊อง ถ้าเขาทำได้ทำไม Honda ทีมเอเชียจะไม่เลือกเขา นี่ชัดเจนที่สุดนะครับเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่นักแข่งไทยของเราถ้าทำได้ ประตูในการที่จะขึ้นไปสู่ Moto3 World Championship ในฤดูกาลหน้า ก็เปิดกว้างดังนั้นก็มาติดตามกันดูตั้งแต่สนามนี้สนามแรกนะครับที่ซักเซนริง ว่าก้องจะทำได้ดีแค่ไหน แล้วส่วนที่เหลืออยู่ครับว่าจะเป็นสนามอะไรนะครับ ในยุโรปกี่สนามและในเอเชียกี่สนามซึ่งในไทยเนี่ยแน่นอนว่าจะได้สิทธิ์ wild card อยู่แล้วเพราะว่าเป็น home race อันนี้ได้รับการยืนยันจาก Honda มาตั้งแต่ช่วงแถลงข่าวก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลแล้ว นะครับทีนี้มาติดตามกันดูก้องเคยขึ้นโพเดียมที่นี่มาแล้ว คว้าอันดับ 3 ใน race 2ที่ซักเซนริง กับการแข่งขันRed Bull MotoGP Rookie Cup แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นรถแข่ง KTM นะ แต่ว่าในรถแข่ง Honda เนี่ยครับก้องบอกว่าเขาชอบมากกว่านะเหมือนตอนนี้เริ่มมาทำงานได้ลงตัวมากขึ้น นะครับ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้นักแข่งไทยทั้งสองคน ทั้งก๊องส์-ธัชกรบัวศรีแล้วก็ทางด้านของก้องสมเกียรติจันทรานะครับก็น่าจะ ให้คำตอบได้กระจ่างสำหรับประเด็นนี้ที่ ทุกท่านได้ถามมานะครับว่า ก้องจะได้สิทธิ์สนามไหนบ้างตอนนี้สนามแรกก็คือที่ซักเซนริงส่วนสนามต่อๆไปเดี๋ยวรอยืนยันนะครับแต่ที่ไทยมีแน่นอน นะครับฮิโรชิ อาโอยาม่าก็ออกมาบอกว่าถึงโอกาสแล้วที่ก้องจะได้พิสูจน์ฝีมือพิสูจน์ตัวเองในระดับ World Grand Prix ว่าดีพอจะขึ้นมาสู่ Moto3 ไหม ขณะที่คุณจุนะครับคุณจุธรรมาสอิงเป็นกานันก็บอกว่า ถ้าเขาเก่งพอ และถ้าดีพอสำหรับ World Grand Prix Honda ทีมเอเชียก็ไม่ปิดโอกาส ไม่ได้มีโควต้า หรือว่าจำกัดโควต้าว่า เมื่อมีนักแข่งไทยแล้วจะต้องไม่มีนักแข่งไทยอีก มาลุ้นกันดูนะครับในปีนี้เส้นทางของนักแข่งไทยทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็น ก๊องส์-ธัชกรบัวศรีและก็ ก้องสมเกียรติจันทรา
ชาร์จแบตมือถือให้เต็มแล้วไปให้สุดกับ New Scoopy Be Iconic.